ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของทางอำเภอแม่เสรียงค่ะเปิดลานวัฒนธรรมจัดเวทีส่งเสริมการเรียนรู้ชักจูงวัยรุ่นร่วมสืบสานวันสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะ ที่บริเวณลานวัดอุทยารมหรือวัดจองสูงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนวัยรุ่นหนุ่มสาวจำนวนมากและผู้สูงอายุประชาชนชาวอำเภอแม่เสรียงได้พากันมานั่งชิมลิ้มรสชาติอาหารคาวหวานพื้นบ้านและร่วมกิจกรรมการแสดงความสามารถ แทนการออกไปเที่ยวเตร่ของกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวพร้อมกันนี้พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอแม่เสรียงจะนำอาหารคาวหวานผลไม้ตามฤดูกาลมาจัดเตรียมไว้ที่วัดอุทยารมทำการแกะสลักผลไม้อย่างสวยสดงดงามเพื่อนำไปถวายให้พระสงฆ์และพระพุทธคุณนอกจากเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นการพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซึ่งทางอบจ.แม่ฮ่องสอนได้มอบเงินงบประมาณในการสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเปิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางเทศบาลตำบลแม่เสรียงร่วมกับทางวิทยาลัยชุมชนหน่วยจัดแม่เสรียงชุมชนมะขามจุ่มได้ร่วมกันเปิดงานวัฒนธรรมขึ้นเพื่อเป็นเวทีส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเยาวชนนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาเที่ยวชมแวะชมกิจกรรมต่างๆแทนการไปเที่ยวเตร่โดยมีกิจกรรมกาดมั่วครัวหอมการแสดงของเด็กนักเรียนการไหว้พระธาตุพระประจำวันเกิดการบูชาธาตุทั้งสี่เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ค่ะสำหรับข่าวทางอำเภอแม่เสรียงนะคะข่าวท้องถิ่นของเราต้องขอขอบคุณคุณสุกัลยาบัวงามศูนย์ข่าวอำเภอแม่เสรียงค่ะที่ส่งข่าวให้เราได้รับทราบรับชมกันนะคะ